ไปทิ้งลงไปซอยกันไปเอ al, ต้องคิดสมัตพวกเจ้ามีคิดสมัตที่เราต้องมีคิดสมัตเพอร์เซนต์บล็อกนะตานะเออก <laughs> <laughs> ็อเล็ไข่เอเล็กเป็นไข่เแบบมาใส่ลงไปเอาใส่โต๊ะง,ง้างก็ได้เด้อ บกเซกร์พากระจัดอะไรเป็นทีงามพากระจัดบอเซรุ่มเหมือนพ่อวันโกซส,สีเแต่หลันมูลเยาะอ้าจักง้งเปิดที่ซอสซีก็ได้มิดมิดหนซอสซีเส้าหาก็ได้จักเ <Yeah. S 1> ง้งเอาไปอุปราที่ซอสซ huh? yeah. uh ี uh. Uh uh. 24, ก็ได้ซอสซเส้าานที่โกับมีดหนก็ได้ ในทางเอาเอามียดีๆแม่ันบอกงามสู้ระวังจังเอาไปซอยกันเองงามให้จังใดของพวกเจ้าเบิร์ตตามเออซอยกันเอซอยกันไข่เออแล้วเขาใจอาของไข่อของมันบอมีสื่อบอมีอันนั้นทานรุ่นไข่ซอยกันแบบนั้นเอซอยกันบอเอางามสุด งานสุดละว่ะคันโอ้ยขาหลายเอาแปลงงามๆผ่านโกสีตันเบิดโอ้จังสั้นวะงามสุดละวันนี้ถุงใหญ่เดี๋ยวถุงหนักๆมีแต่นแนวสเปซโซ <c oughs>